หน่อยช่วยทุกคนหน่อย ทำไมไม่ชัดอ่ะ
เห็นเลย เห็นจบแล้ว เหมาะกับการใส่ชุดดำน้ำ เตรียมพร้อมเขียนให้
ปูขึ้นมาแล้วนะ
ปูขึ้นปูขึ้น
ปูขึ้นมาแล้วนี่เห็นไหม ลมแรงปูขึ้นมาทางนี้ด้วยเลย
ไอตัวเล็กเขียนไอตัวเล็กเขียนให้ปูหน่อย
ตัวเล็กเขียนให้ปูหน่อย
อะไรครับอะไรครับ
สอง
สอง
ห้า
สองห้า
แปด
แปด
สอง
สอง
ห้าแปดไม่แปดก็หกอ่ะตัวหลังแม่ไม่เห็นแม่เห็นไม่ชัดอ่ะ
สองห้า
ไม่เขียนไว้ก่อนไม่ห้าแปดก็ห้าหกลูก
เดี๋ยวให้ปูดูชัดๆเนาะ
หนูนี่แหละเห็นไม่ชัดปู่ก็ให้แล้วมันตัวใหญ่มันไกลอ่ะ
รอครับ
ชัดเด้อครับปู่
ชัดๆนะปูเด้อ
สองห้าแปดสองห้าหกนะครับคุณผู้ชม
ช่วยพิมพ์หน่อยนะครับช่วยพิมพ์ขึ้นมาด้วยนะครับ
สองห้าแปด
สองห้าแปดกับสองห้าหกนะครับ
อาปู่ปู่จ๋าเจ้าภาพเขาขอแล้วปู่ให้พวกหนูได้ช่วยร่วมบุญกับเจ้าภาพเขาด้วยเนี่ยทุกคนที่นั่งอยู่ในนี้ช่วยปู่เขาเนาะช่วยสร้างปู่กัน
ช่วยครับช่วยช่วย
เอทุกคนก็ให้สัจจะแล้วปู่จะช่วยน้อยช่วยมากทุกคนเขาก็ช่วยเนาะ เออสกระก็สิริก็สปะระก็สัตระก็สระก็ตระก็สระก็ตปะจะสระก็สระก็สัตระก็สระก็ตปะระก็สตระก็สปะระก็เสีย ทำไมเห็นเลขเนี้ย มันไล่กันนะคะ ไม่รู้สองห้าหกสองห้าเจ็ดสองห้าแปดเนี่ยมันวิ่งข้างหลังอ่ะปู่ทำไมหนูเลขหลังมันวิ่งอ่ะมัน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 ขยับไม่นิ่งอ่ะมันเป็นเลขสีแดงใช่ไหมคะมันขึ้นอย่างเงี้ย สองสองกับห้านี่ยืนแต่เลขหลังมันขยับมาหกมาเจ็ดมาแปดหกเจ็ดแปดอยู่อย่างเงี้ย แล้วหนูจะบอกเขายังไงอะปู่
นี่ไงหนูเขียนไว้หมดแล้ว
สองห้าหกสอง
ถ้าให้ยายถูกจะเก่ง
ห้าเจ็ดสองห้าแปดใช่ไหมครับ
ให้ลูกหลาน
ให้ลูกหลาน ให้อันถูก
จะเจอกันสิ จะเจอกันสิ เดี๋ยวปู่เขาจะพยายามเหยียบตัวหลังให้นะตัวหลังสุดแต่ว่าไอ้ตัวสองตัวน่ะให้ซื้อสำรองไว้ แล้วถ้ามันเคลื่อนยังไงเดี๋ยวปู่จะมาบอกร่างเนี่ยให้โทรมาบอกลุงต่อยอีกทีแล้วกันนะว่า เพราะว่ากองฉลากอ่ะมันขยับเลขล็อกปู่เขาเลยมองว่าเขาขยับไว้สามตัว
ครับ
เนี่ยหนึ่งสองสามนะที่ร่างนี่ถามแต่ว่า ปู่อะมองว่า สองห้าแปดน่ะชัดน่าจะใช่แต่มันมีสองตัวเนี่ยที่เขาขยับขึ้นขยับลง ฉะนั้นก็เขียนไว้แล้วลูกสองห้าหกสองห้าเจ็ดสองห้าแปดเขียนไว้ก่อนลูก
สองห้า หกสองห้าเจ็ดสองห้าแปด
อ่าประมาณนี้แหละ
อันนี้เลขรางวัลที่หนึ่งเนาะปู่เนาะ
อ่า
<laughs> รางวัลไหนไม่รู้อ่ะ
เลขเลขสองตัวล่างเหรอปู่
รางวัลไหนไม่รู้
ตาม
เนี่ยประมาณนี้แหละเดี๋ยวถ้าสมมุติว่าขยับไอ้ปู่เขาใกล้ๆวันนะคะเดี๋ยวพอใกล้ๆวันถ้าเขาชัดเดี๋ยวคืนก่อนจะออกอ่ะ ปู่มาบอกอีกทีแล้วกันเนาะ
ครับ
ว่าคืนก่อนจะออกอ่ะ
ไปหาหนูแย่แล้วมั้ง
มีสองห้าหก สองห้าเจ็ดสองห้าแปด เนาะ
อะไรนะ
มาซื้อให้มาอีก
รอรอรอก่อนหวยออก
อ๋อไม่เป็นไรมาถึงนี่ก็ได้ค่ะ ใช่
โทรหาพี่ไต
เขาสื่อได้หมดอะค่ะหนูอยู่ที่นู่นก็สื่อได้ค่ะเพราะว่าหนูมาสัมผัสใช่ค่ะหนูมาสัมผัสเขาที่นี่ได้แล้วค่ะ
ข่าวไทยรัฐแน่แน่
ใช่ใช่ใช่ค่ะตอนแรกหนูนึกว่าปู่ผู้ชงแต่พอมาเห็นสีแล้วไม่ใช่ปู่ผู้ชงอ่ะปู่มุจลินนะคะ
ไม่พอ ปู่พุทธลิน
อืม
เห็นไหม
จ้ะ
นั่นแหละค่ะตาม
จริน
หืม
ไม่
ตามนั้นละค่ะหนูอ่ะหนูอ่ะจะชัดเรื่องสีค่ะชัดเรื่องสีที่เห็นนะคะแต่ว่าชื่อเนี่ยหนูว่าน่าจะน่าจะปู่มุจลินเพราะตอนแรกหนูคิดว่าปู่ผู้ชงเพราะว่าหนูคิดว่าเป็นสีทองใช่ไหมคะ
ดัง
เห็นแต่ข้างหน้านึกว่าเป็นสีทองแต่พอเห็นข้างหลังเอาไม่ใช่ละ อืม
ฝนมันฝนมันจะตกอากาศไม่ดีสัญญาณ
ประมาณนั้นแหละค่ะ อะไรนะ ลูกชายป้าสมนวันขอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดู
สวัสดี อันนี้คุณแม่
จ้าสวัสดีจ้า
อันนี้สามี
อันนี้สามี
อันนี้พี่สาว
อันนั้นพี่สาว
มา
อันนี้ทีมงาน
สวัสดีทีม
ทีมงาน
ยูทูบ
งานสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทีมงานนักข่าว
มา
ทีมงานนักข่าว
ไม่มาไม่ได้ค่ะเพราะว่ามันร้อนรน
เดี๋ยวจะเขียนใหม่
ไม่มาไม่ได้ต้องมาพี่สมนวัน
เขียนสวยๆ
ปู่เขาบอกว่าเขารอหนู
มัน
แคปไว้เลยนะครับตอนนี้เลขอะไรนะครับ
ปีปีกว่าแล้วอ่ะ ที่หนูติดโควิดเราไม่ได้มาใช่ไหมคะ
ปู่ให้เมื่อสักครู่นะครับ
ก็ช่างมาจะมาได้เนาะ
พอพอพอเห็นที่ที่เขาลงเฟซหนูนี่ขนลุกอยู่ไม่ได้เลยอ่ะ
โอ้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  เลื่อยมาด้านหน้าเลื่อยมากุฏิก่อน
อยู่ไม่ได้เลยเห็นแล้วเขาลงในเฟซบอกว่าต้องมาแล้วก็เลยมากันเนี่ย
เออดูสิ
ค่ะ
ปู่จะขึ้นมาแล้ว
ปิ้ว
เนี่ย
ครับ
โซนเดียวกันไงห้าเจ็ดห้าแปดห้าหก
ใช่แต่ว่าปู่ปู่ปู่ที่อยู่ตรงนี้เขาเป็นทรงปฏิบัติธรรมนะคะ
เนี่ยหนึ่งห้าเจ็ดอ่ะ
ท่านจะเป็น
อืม
ร่างภาพปฏิบัติธรรมนะคะ
หนึ่งห้าเจ็ดเลขธูป
อ๋อเลขทูบหนึ่งห้าเจ็ดด้วย
ใช่ ฉะนั้นคนคนมาก็ได้แต่
ใช่ เลขธูปก็หนึ่งห้าเจ็ด
เอาเลขทูบเอาเลขทูบข้างล่าง
อย่ากวนท่านเยอะหมายถึงว่า อย่าทำอะไรที่ตุที่กวนท่านอ่ะอ่า นั่นแหละค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดชัดเลยอ่ะ
อืม
นั่นแหละไม่มีอะไรแล้ว
แรง
อย่าให้ลมแรง
ลม
ปู่เอ้ยอย่าให้ลมอย่าให้ฝนตกเด้อปู่
แรง
ไม่ให้ฝนตก บอกว่า
ไอ้สอนสอนใช่ไหมมีสอน
ไม่ต้องกลัวถ้าได้ยังไงเดี๋ยวหนูอ่ะโทรบอกพี่เขาแล้วก็มาเอากับพี่เขาก็ได้อ่ะเพราะว่าคุยกันอยู่แล้ว
ครับ
ฝนกระเด็นเข้าตาโอ้โหอีกแล้ว
คือเขาบอกว่า อะไรลมแรงเนี่ยปู่ก็ขึ้นอยู่ที่นี่เห็นไหม
ลมพายุมาแล้ว
ปู่จะขึ้นอยู่เออ
ต้นไม้เนี่ยปู่ก็ขึ้นปู่ก็ขึ้นถูกใจ
โอ้
จะขึ้นมาแล้วนี่
ทั้งฝนมาแล้ว
ลมเลยพี่พอปู่มามาขึ้นเลยดูลมอ่ะ
ทั้งลมทั้งฝนมาแล้วครับ ลมแรง
ถ่ายไว้จะได้
ถ่ายไว้ก็ได้
นั่นแหละ เขาเล่นเขาเล่นไป
ลมแรง
จ้า ว่าอะไรพี่ ไม่ได้ยินแล้วค่ะ
ขนาดเสื้อใส่
ว่าอะไร
สรุปตัวเลขให้เนาะก็คือเลข
อ๋อถ่ายวิดีโอทุกวัน
ที่ สัมผัสได้เมื่อสักครู่นี้ก็คือสอง ห้าเจ็ดแล้วก็สอง สองห้าแปด นะครับแล้วก็เลขทูปก็คือ หนึ่ง ห้าเจ็ดนะครับ
Khon Surin TV ครับ
ขอดูอยู่ตอนนี้ แรง แรงมาก ลมแรงนะครับคุณผู้ชมนะครับ ดูนะครับตอนนี้มีลมลมขึ้นมาจาก
ใครจะ
น้ำ
หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยปูเขาเลื้อยขึ้นมาอย่างนี้เลยเนี่ย
นี่เปื่อยเลื่อนขึ้นมาแล้วนั่นน่ะเห็นรอยรอยเห็นแล้วนั่นน่ะเออนั่นน่ะเห็นแล้ว
เออ
ไม่ยอม
นั่นไงนั่นไงเป็นรอยน่ะ
นั่นน่ะ
เออว่าปู่ลอยขึ้น
สาธุสาธุสาธุ
นั่นน่ะ เห็นไหมเห็นไหม
โอ้ปู่ลอยขึ้นมาเลย
สาธุสาธุ
ไม่ได้ติดตามคลิปด้วยไง
สาธุนี่ขายทุกขาย
อืม ครับ
นั่นน่ะนั่นน่ะฝังไว้ตรงเนี้ยน่ะตรงเนี้ย
เออ ครับ
ด้านในด้านในเป็นรอยน่ะ
ด้านในด้านในน่ะ
อืม
สาธุสาธุสาธุ
ดีเนาะ
นั่นไงเห็นเป็นรอยนั่นน่ะนั่นน่ะ
อ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละปูก็ขึ้นอ่ะ
เห็นไหมดู
อืม
หนาวหนาว
นี่ไงตรงนี้ตรงนี้สีขาวๆเห็นไหมน่ะน่ะน่ะขึ้นมาแล้วน่ะเออเห็นไหม
นั่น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 เขาขึ้นมาแล้วน่ะ
อืม
ยังเห็นเขาเห็นน่ะแต่ไม่รู้จะบอกยังไงอ่ะ
เออ จริง
นี่ปูก็ขึ้นก็ไม่เห็น
ขนลุกเลย
ตกอย่างเงี้ย ยังอยู่นะนั่นน่ะยังอยู่นะ เล่นโอนใหญ่เลย
มันไม่มีคลื่นเลยไง
ลมแรงเนาะ
ดูดูดู
โน่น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 กำลังขึ้นกำลังขึ้นชูหัวเห็นไหม
ใหญ่ใหญ่
นี่เนี่ยลอยจากคอต้นไม้ดำๆมา
เออนี่นี่นี่ตรงนี้
เนี่ย
ตรงนี้
มา
ตรงนี้ตรงนี้
เนี่ยเนี่ย นี่ช่องมือแม่เนี่ยเนี่ยเงาช่องเนี้ยนี่เนี่ยช่องนี้มา ยาวแบบเนี้ย
ยาวๆมา
ยาวไปทางนี้หัวมาทางนี้ทีมาทางนี้ที
หัวมาทีเออ
ใช่
ขนลุก
ต้องบอกพี่สมนวันนะบอกว่าที่ขึ้นที่น้ำไม่เห็นเลยไม่ไหวแล้ว เห็นเห็นข้างหลังเขาเขียวหมดเลย
มันเห็นแต่เขาไม่เห็นแต่นี่
ดีนะหนูใส่เสื้อกันหนาวมา
มันขึ้น
จะใส่เสื้อกันหนาวมาด้วย
มันนึกเขียนอะไร
หัวหัวนี่อย่างนี้เลยหัวให้เห็นเลยอ่ะ
อืม ครับ
จะเอาเท่แต่ว่ามันหมาย
ตัวตัวยาวมากเลยนะตัวจากโน่นอ่ะจากโน่นมาถึงนี่เลยนะตัวน่ะจากนี่มานี่เลยนะ
อืม
จากต้นไม้อะต้นต้นพุ่มนั่น
เวียดนามเนี่ยเวียดนามเนี่ยเนาะ ทำเวียดนามเนี่ยเนาะ
มันจันทร์จันทร์
หัวแม่หัว
ช่วงช่วงก่อนครับหมีมาช่วงก่อนโน้นลิงมา แต่ช่วงหลังมามีหมีหมีมา
โอ้อันนี้นะยูนี่บ่
ที่ เป็นคล้าย พญานาคนะครับ เป็นจอมปลวกนะครับ จอมปลวกคล้ายพญานาคนะครับ คุณผู้ชมนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุแล้วก็คุณพี่นะครับเขาเดินทางมาจากนนทบุรีนะครับ มาสัมผัส ที่นี่นะครับ มาสัมผัสที่นี่มาสัมผัสได้ว่าตรงนี้มีพญานาคที่ สิสิงสถิตอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่วัด บ้าน
สวนธรรมานุสรณ์
สวนธรรมานุสรณ์นะครับ สวนธรรมานุสรณ์วัดบ้านท่าด่าน ตำบลก่อแก้ว อำเภอ สำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ คุณผู้ชมนะครับนี่นะครับ ใครอยากช่วยอ่า ใครอยากช่วยที่จะสร้างพญานาคที่นี่นะครับ องค์ละประมาณ ประมาณแปดแสนเนาะองค์ประมาณแปดแสนเกือบล้านนี่แหละครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็คือ อ่ามีทาง ที่ช่วยนะครับเขาจะ เขาจะอ่า ทำ สร้างพญานาคที่นี่นะครับ สร้างพญานาคองค์ใหญ่ นี่จะสร้างพญานาคองค์ประมาณแบบไหนครับเดี๋ยวให้ผมดูในโทรศัพท์หน่อย ครับอ๋อครับ
น่าจะไปเก็ตให้ช่าง
แม่จับจับจีวรพระผมไปหาที่นิ้วแล้ว
ก่อนพระอาจารย์อยู่ตรงนี้
แม่ฮะปิดก่อนได้ไหม บอกให้ปู่ลงไปก่อนได้ไหมฮะ ปู่ไปแล้ว
ให้ฝนหยุดก่อนเนาะ บอกปู่ให้ฝนหยุดก่อน
จะทำนี่เป็นภาพสเก็ตของ
อ๋อมันเป็นภาพสเก็ตจะสร้างประมาณนี้
ครับ ราคาประมาณล้านสอง
ราคาประมาณล้านสอง
ครับช่างปั้นปั้นสด
ปั้นสดเลย
ครับผม
อ๋อ จะสร้างประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับ
จะลักษณะแบบนี้แหละ
ลักษณะแบบนี้เลย
ก็คือล้อมเจดีย์ขึ้นมาเจดีย์เจดีย์ตรงนี้ครับ
สร้างปฏิหารย์
แท่นนี้คือแท่นเจดีย์ที่จะทำ
อ๋อครับ
แต่นี่คือวาดวาดแต่ช่างถ้าถ้าทำจริงจะจะสวยกว่านี้
คนมีบุญนะที่จะได้
ถ้าทำเสร็จจะสวยนี่คือวาดวาดไว้
วาดเฉยๆครับวาดรูปแบบ
อ๋อ
สูงกว่านี้ครับสูงสูงเท่ากับปลาย สูงกว่าเจดีย์เสมอเจดีย์ครับ
ครับ
องค์เขาจะสูงนะเปิดไฟมันจะเปิด
ครับจะหันหน้าไปโน่น
ใช่
หันหน้าไปโน่น
แต่หน้าแบบนี้เลยใช่ไหม
เนี่ยเขียนเดียวอย่างนี้เลย
สองห้านิ่งเลย
เขียนให้อย่างนี้เลยเป็นเลขเวลาปูให้ก็จะเป็นเลขสีแดงใช่ไหมเขาจะเขียนให้อย่างนี้เลย เนี่ยแล้วก็เลขหลังมันจะวิ่งสลับ สลับอันนี้ขึ้นสลับอันนี้ขึ้นสลับหมุนสามตัวน่ะก็เลยไม่รู้ว่ายังไง
เป็นเป็น แปด เป็นแปดสองสองห้าแปดอย่างนี้วะสองห้าแปดสองห้าเจ็ด
ใช่
ตัวหลังไม่ชัด
คือคือมันจะจับคู่สองห้าแปดสองห้าเจ็ดก็ได้หรือจะจับคู่ไอ้ตัวที่มันหมุนอีกทีก็ได้ตัวที่มันสลับขึ้นมาก็ได้
อ๋อ
เราก็เลยไม่แน่ใจแต่ถ้าแต่ถ้าเป็นเราเราจะตีว่า สามตัวอย่างนี้ใช่ไหมสองห้าหกสองห้าเจ็ดสองห้าแปดใช่ไหม
สองห้าหกสองห้าเจ็ดสองห้าแปด
แต่ถ้าสมมติว่ามันจับตัวเฉพาะไอ้สามตัวหลังอีกก็ได้อย่างเงี้ย
ครับ
แต่ในใจชอบอะไร
ใจหนูเหรอ
อ่า
ใจหนูเห็นห้าแปด
ห้าแปด
แปดครับ
ใช่
ห้าแปดตั้งแต่แรกแล้ว
คือคือหนูเป็นคนไม่เล่นหวยไม่ค่อยถามพี่สาวดูซื้อหวยไม่เป็นหรอกซื้อผิดซื้อถูก ซื้อไม่กลับซื้อบนเล่นล่างไม่เล่นอย่างเงี้ยแบบนี้ประจำ
ไม่แน่นะ
เราต้องกันสองห้าไปด้วยเนาะ
ใช่ได้งวดที่แล้วหนูเห็นแปดข้างหลังหนูก็ซื้อกับข้างหน้าหนูซื้อสองแปดกับสี่แปดแต่หนูไม่ได้ซื้อสามแปด
สามไป
ได้แปดหลังมาแล้วนั่งคิดนี่ทำไมเราไม่ซื้อสามแปดวะหวยออกมาสามแปดเฉยเลย
กลับบ้านแล้ว
ลุงต่อยลุงต่อยลุงต่อยยังให้ขาดน้ำเด้อ ถวายน้ำเรื่อยๆเลย
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ